ชาดาสวัสดีค่ะ
อ๋อ เจริญสุขฮอดแล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ อี พี นี้เรามากันเรามากัน
เรามากัน
เรามาอยู่ที่ตลาดสะยมา
ตลาดสะย่ามาโอ
นะคะ เป็นต้ลาดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของนางรองบ้านเราเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งคงยังอยู่เชื่อว่าทุกคนต้องได้มาเดินที่นี่
ใช
เค่ยมาเดินแน่นอน ใครไม่มาเดินนะแสดงว่าไม่ใช่คนนางรอง
อืม ต้องมา อ่าใช่
เนาะเพราะว่ามันเป็นตลาดที่ ต้นตำรับเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของนางรองเนาะเป็นตลาดอันเนี้ยมันมันมามีมานานแล้วไง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เราโอ้กี่สมัยแล้วไม่รู้เนาะ
โอ้พี่เวท
จริงๆตั้งแต่ยังไม่เกิดอ่ะ
ใช
นะคะแม่ค้าอะไรก็คือมีครบนะคะ
่
ทั้งของกินของข้าวเสื้อผงเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ ก็คือครบ และรอบๆเนี่ยจะเป็นร้านค้าแบบเต็ม
ค่ะ หมดเลยนะร้านค้าเต็มไปหมดโอ้ทุกคน
สี่ทิศเลย เนาะเจริญมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตลาดสายม้าของเราเนี่ยมีอะไรขายกันบ้างแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ป่ะ
ไปกันเลยไปเลย
แด้ดักแด้
ดักแด้ดักอะไรอันนี้ก็ผลมงผลไม้นะทุกคน
ดักแด้ ผลไม้ก็มีครบเสื้อผ้าก็มีนะ
เสื้อผ้าก็ม
เสื้อผ้านี่ลูกชิ้นทอดเอ่ยเอ่ยใดๆ
ี ลูกชิ้นนะคะ
นะคะ
ตลาดใหญ่มากเนาะพี่เพชรมีทั้งแบบว่าเสื้อผงเสื้อผ้า
ใช่ นี่ไง เหมาะกับเธอไหมหยก
เออชอบเคี้ยวเลยเคี้ยวมาก
ชอบเคี้ยว กินหมาก
อุ้ยปลาสดปลาอะไรก็มีนะทุกคน
โอ้ ปลาสดมาก
ปลาสดปลาอะไรนะคะ ค่ะ แม่ค้านี่น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะขาย ขายให้ช่ำ
หมากเมือกรองทงรองเท้านะพี่สาว
ไหน รองเท้าเหรอ
รองเท้าเต็มไปหมดเลย
มีมีเออ
จะมีไซส์เราสองคนเหรอพี่สาว
ไม่รู้มั้งน่าจะมีอยู่
น่าจะมีเนาะ ทุกคนก็คือใครมานะคะทุกคนก็มีแบบว่า
โอ้นี่ไง
ทั้งแบบอาหารสดนะคะมีพวกอาหารมีพวกแบบว่า
อุ้ย ตาล
ผักเอยอะไรเอยนะแล้วก็มีแบบว่า
อุ้ยขนม
มีอุ้ยขนมก็มีเห็นไหมเอ่ย มีทั้งขนมมีทั้งอะไรนะใครที่อยากมาก็มาได้เลยนะคะร้านฟ้าใสของชำนะคุณแม่ อยู่ที่ตลาดสายมานะทุกคนมาได้เลยนะคะ เนื้อส่งเนื้อสดอะไรมีหมดอุ้ยตลาดใหญ่มากเลยเนาะพี่เพชร
นี่เนื้อ ฝั่งไหนก่อนดีไปทางนี้ปะ
ฝั่งไหนก่อนดีฝั่งนี้เหรอ
ใช่อันนี้ไงรองเท้าสวยๆเท่านั้นเลย
เออมีไซส์เราไหมล่ะสองคน ลองเทียบดูสิไม่ใช่
สองคนรวมกันก็ไม่มี
สองคนลองเทียบดูสิ
ใส่น่ะ อันนี้หรือเปล่าน่าจะใส่ได้
น่าจะใช้ไซส์เราเนาะ
ใช่ไหมใส่ได้อยู่
เออไซส์นี้แหละกำลังน่ารักเนาะทุกคน
แล้วจะพอดีไหมอ๋อพอดีแหละ
นี่ไงไซส์พอดีนะเนี่ยดูแล้วมองด้วยตาเปล่า
ได้ไหม
มองด้วยตาเปล่าจะได้อุ้ยสวยมากรองเท้าสวยๆเลย
ใส่ได้ ใส่ได้ตามมือทาบเอา
แต่เป็นมือ
มา
พี่คะ
ฝั่งไหนดีมาฝั่ง ฝั่งนี้ก็ gift ของ gift shop อะไร ก็คือมีฝั่งนี้
gift shop ต่างๆนะทุกคนเห็นไหมเยอะแยะมากนะคะ
นะคะ
ยังไงเรามาดูอันนี้มีของหวานของอะไรนะทุกคน
ไป ของหวาน ของหวานก็มีนี่ไงรองเท้าก็มีเยอะ
ไหนคะ
มีอีกนี่ไง
คู่ละหกสิบทุกคนถูกมากมีเยอะมากเลยเห็นไหม เออคู่ละหกสิบนะอะไรยังไงนะ
คู่ละหกสิบบาท ไปไปต่อ
เราต้องหาแวะนะคะยังไงดี
ของกินพวกผักอะไรเงี้ยเยอะ
ใช่มีหมดเลยทุกคนใครแบบว่า
ใช่
ผักสดผักอะไรมาซื้อที่ตลาดเนาะเนื้อ
ใช่
ต่างๆอะไรต่างๆนะทุกคน เออ ให้เทียนเดินหน้าเรา
เออ ไหนล่ะร้าน คนรู้จักจะอยู่ไหน
แวะ เธอจะแวะร้านไหน
ไหนล่ะร้านคนรู้จักจะอยู่ไหน
นี่ไงแต่เขาน่าจะจำหนูไม่ได้เพราะว่าก่อนหนูผมสั้น แม่
นี่ไงขายหมู มีหมูสดๆเลยกินไหมกินหมูไหม
อืม กินหมูหูดับนะคะพี่สาว
กินหมูไหมอันนี้ร้านอยู่อยู่
พี่สาวเราโอ้
ตลาดสายมาสดสะอาดปลอดภัยไป
สดสะอาดปลอดภัยเราแวะอะไรดีเราซื้ออะไรดีพี่สาวอืม
นั่นสิ ซื้ออะไรดี
อะไรดีล่ะเราจะซื้อไปฝากใครกันเนาะ
เว้ยนี่ไงของหวานไหม
เฮ้ยของหวานเออ
ของหวานเยอะมาก
ของหวานเยอะมาก แม่แล้วก็แบบ
แต่ฉันจะพาไปกิน
อีดีอะไร
ขนมเค้กฝั่งโน้นอร่อยมาก
อีดีหรอขนมเค้กหรอไป
อีทอีทนะคะพาไปกินเบเกอรี่ก่อน
ไปเราขอ
มาจะไปกินเบเกอรี่ก่อน
อีทอีทก่อนนะคะไปเราเดินไปดูนะคะ
อีทอีทอีท นี่กับข้าวก็มี
เออจริงจริงจริง
ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหนฝั่งไหนพี่สาว
เราจะซื้อไป
ฝั่งนี้ วิโซนโซนของกินเนี่ยเยอะมากพวกอาหารอาหารสดเนาะพี่สาวไหนคะอุ้ยน่าอีทมาก
นี่ จ่าชิฟฟ่อนเค้กนี่ไง
สวัสดีค่ะคุณแม
เค้กนมส่ด หอมนมพิเศษนี่อร่อยมาก
โอ้ยน่ากินมาก ขายยังไงคะแม่
ชิ้นละสิบห้าบาทได้
ชิ้นละสิบห้าบาทอ๋อมีรสอะไรบ้างคะแม่
วันนี้มี
วันนี้มี
นมสด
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 อ๋อนมสดช็อกตามนี้เลยส้ม
ช็อก
ผลไม้เผือก
นี่น่ากินมากเอา เอาช็อกเนาะช็อกหนึ่ง
ตามพี่สาวช็อกหนึ่ง
กาแฟไม่มีหรอวันนี้ ราคาใบเตยก็ไม่มีอ๋อนี่ไง
อ๋อมีใบเตยนะพี่สาว
หนึ่ง อะไรดีอ่ะมีอะไรอีกดีนมมาอ๋อเอาช็อกสองดีกว่า
นมมา
ผลไม้ปะ
ผลไม้นมได้ไหมนม
นมเหรออานม
นมมา
อืม นม
นี่นะคะใครอยากมากินนะคะที่นี่เลยนะคะจ๋าชิฟฟ่อนเค้กนะทุกคน
ใช่ อันนี้เขามีสั่งขนมด้วยนะโทรได้ตามเบอร์เลยนะคะศูนย์แปดหก
มีสั่งด้วย
สองห้าสาม หกห้าเจ็ดห้า อันนี้มันตั้งทุกวันไหมคะ
มาหยุดเสาร์อาทิตย์
หยุดเสาร์อาทิตย์
อืม หยุดเสาร์อาทิตย์นะทุกคน
หยุดเสาร์อาทิตย์แสดงว่าเขาขายจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น เท่าไหร่คะ
หกสิบบาทอุ้ยแม่ซื้อตั้งหลายชิ้นหกสิบบาทเองคุณแม่
โอ้ใช่ ใช่อันนี้เราก็จะจ่ายฉ่ำ
ใส่สั่งอย่างเดียวนะคะ
ฝั่งนี้เป็นผักพวกผัก
เป็นผักสดต่างๆนะทุกคน
ต่างๆ
โอ้เยอะมากเลยนะ
ซื้อไหมซื้อไปทำกับข้าวไหม
โอ้ทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ย
อะไรนะ
ทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ
ทำกับข้าวไม่เป็น
เดี๋ยวเราไปดูโซน
ปาไปทางไหนอีก
เสื้อผ้าไหม
เสื้อผ้าเหรอ
ไปเดินดูโซนเสื้อผ้าไหม
เสื้อผ้าเนาะ
อันนี้ก็จะแบ่งชัดเจนนะทุกคนค่ะตรงนั้นก็จะเป็นแบบพวกอาหงอาหารเนาะแล้วก็แวบมาฝั่งนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าต่างๆนะทุกคน
ถูกต้อง อืม
gift shop เสื้อผ้านะอย่างไร
นี่สิ
นี่เลย
นี่ไงเสื้อผ้าสวยๆนะคะ
สวัสดีค่ะอันนี้
นี่เจ้าของร้านสดสวยนะคะ
ร้านพี่อะไรคะ ร้านพี่เบียร์นะทุกคนค่ะพี่เบียร์ขายเสื้อผ้าอะไรบ้างคะพี่เบียร์เน้น แฟชั่นเลยชายหญิงหมดเลยไหมคะ ชายหญิงเลยนะคะมาเจอร้านพี่เบียร์ได้ที่ตลาดสายยามานะทุกคนค่ะดูเสื้อผ้าอุ้ยสวยๆน่ารักนั้นเลยเออ
ไง สวยๆมีทุกไซส์
ชายหญิงมีหมดเลยเนาะพี่เบียร์
จริง
ราคายังไงบ้างคะพี่เบียร์
อ่า
เริ่มต้น
สองร้อยสองร้อยห้าสิบสามร้อยเก้าสิบไม่เกินนี้
อืม
ๆอืม
อ๋อประมาณราคาหลักร้อยเองทุกคนก็คือร้านพี่เบียร์ได้เลยสวยๆนั้นดู วัดโชว์เลยนะคะ
นี่ไงจะสงกรานต์แล้ว
เออจะส่งการแล้วพี่เบียร์ก็มีให้นะเตรียมแล้วใครชอบฮาวงฮาวายมาเลยนะคะ มาเลยได้เลยสวยเลยทุกคน นี่เลยนะแอบแอลองไหมพี่สาวแอบแอ พี่เบียร์นะคะขออนุญาตเดินเข้ามานิดนึงนี่เลยมีกระจกให้ด้วย อุ้ยเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะพี่สาวอันนี้เท่าไหร่คะพี่เบียร์
ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบเองทุกคนสวยมากอะลองให้ดูขอแอบส่องกระจก สวยมากใส่เลิศๆเลยนะร้านพี่เบียร์นะคุณแม่
ตั้งทุกวันไหมเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันกี่โมง
ทุกวันเลยนะคะทุกคน
สิบโมงถึงสองทุ่ม
สิบโมงถึงสองทุ่ม
โอ้ยสิบโมงถึงสองทุ่มทุกคนมาได้เลยนะร้านพี่เบียร์นะ นี่เลยเสื้อผ้าเยอะมากนะคะรองรับทุกคนเลยนะคะ อุ๊ยขอโทษค่ะพี่เบียร์ชนเลย ไปเราไปกันต่อขอบคุณค่ะพี่เบียร์ขอบคุณค่ะ
มา ต่อ
โอ้ยเสื้อผ้าเยอะมากคุณแม
อันนี้ ข่ยับมาเป็นเสื้อผ้าผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อ่าเสื้อผ้านะครับผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะร้าน
นะคะสำหรับผู้ที่ เป็นเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าลำลอง
ใช่
เนาะ
แล้วก็มีอุ้ยมีหมดเลยเชิ้ตเชิ้ตอะไรก็มีคุณผู้ชายก็มี
ฝั่งนี้ คุณผู้ชายเสื้อชงเสื้อเชิ้ต ฝั่งนี้ก็ขาย
ค่ะดูจ้า
พวก ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อ่าใช่ค่ะอันนี้ร้านแม่อะไรคะเนี่ย
<laughs> นี่ ผ้าขาวม้า
เจือจ้ะ
คุณแม่เจือ
คุณแม่เจืออ๋อร้านคุณแม่เจือนะคะก็จะมีเสื้อแบบว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะคุณแม่เนาะ
ใช่ พวกผ้าสิ้นอะไรอย่างนี้ก็มี่นะคะใครที่จะซื้อไป
ใช
ทำบงทำบุญเนาะเสื้อลูกมงลูกไม้ก็มีเห็นไหมนี่สวยๆเลย่
ใช
นะคะเยอะมาก
คุณแม่คุณแม่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณแม่
แปดโมงค่ะถึงห้าโมงเย็น
แปดโมงถึงห้าโมงเย็นเนาะใครสนใจก็มาได้เลยนะคะร้านนะคะนี้เลยนะคะ
แปดโมงถึงห้าโมงเย็น
ขอบคุณค่ะคุณแม่ มาไปกันต่อเราไปกันต่อเนาะพี่สาว
ไปกันต่อไปทางไหน
นี่ตรงไปเลยโอ้ย
ตรงไปก่อนเนาะ
มีมือถุงมือถือด้วยทุกคน
มือถือก็มีร้านมือถือ
โซนมือถือก็มีนะทุกคน
ยังไง ร้านโทรศัพท์
อะไรคะ
สักเครื่องเลยไหมพี่สาว
เออสักเครื่องไหม
ฮะ สัก
สักเครื่อง
อ๋อ
เครื่อง
เลยไหม
เออหนอ
อันนี้ร้านแม่อะไรคะนี่
ร้านนันโฟน
ร้านนันโฟนนะคะนี่ไงแม่นันโฟนเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะแม่
นี่ไงร้านนันโฟน
เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้เจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มเลยนะคะก็ใครอยากสนใจโทรศัพท์แม่นะคะมาได้เลยนะคะตรงนี้เลยตลาดสยามานะทุกคนค่ะ
อ๋อ ใช่
มาเลยค่ะมีทั้งเงินสดเงินผ่อน
เออ โอ้มีหมดเลยเนาะแม่
เออขายซ่อมก็ได้ด้วย
ของแจกของแถมเยอะมากมาย
เออเลิศของแม่พูดแล้วนะมี
โอเค
มีทั้งเงินสด
ของแจกของแถมนะเงินสด
เออ
ซ่อมก็มีเปลี่ยนจอเปลี่ยนี
เงินสด ซองก็ม
อืม
แบตมีทุกอย่าง
มีครบเลยเนาะร้านนันโฟนนะทุกคน
จ้า
ฝากด้วย
คุณผู้ชมมามาหาคุณแม่เลยนะคะ
มาคุณแม่เลยนะคะมาได้เลย
คุณแม่ขายเอง
คุณแม่ขายเองเลยเนาะ มาได้นะคะตรงนี้เลยนี่อันเบอร์ติดต่อให้ด้วยนี่ของแม่ด้านนี้เลยทุกคน โอเคขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะขายดีปังๆนะคะ
โอเค
รองทงรองเท้าเนาะตรงนี้
รองเท้าก็มีสวยๆเลยเห็นไหม
เออยังไงพี่สาวอุ้ยอันนี้น่ารักจังพี่สาวดูรองเท้าแบบน่ารักเลย
โอ้ยนี่น่าจะมีไซส์ฉันอยู่เธอ
น่ารักมาก
น่าจะมีไซส์เรานะ เพราะว่ามันดูใหญ่ๆดี
เนี่ยเออน่าจะมีสายล่างจริงแบบนี้เนาะพี่สาว
มี
มีมีมีเออเลิศเลิศเลิศนะรองทงรองเท้าเฮ้ยตรงนี้รองเท้าเยอะมาก
มี เยอะมันเป็นโซนรองเท้าไง
เออมีรองทงรองเท้าอุ้ยจริงๆมีไปถึงรอบนอกเลยเนาะ
ฝั่งไหน มีรอบนอกฝั่งนู้นก็มี
เออ เนี่ย
เนี่ยเสื้อผ้า
อันนี้เตรียมเลยส่งกรงสงกรานต์เนี่ยเตรียมเลยนะคะมาซื้อได้
ไปทางไหนต่อ
ไปทางไหนล่ะพี่สาว ออกไปด้านนอกไหม
อืม
ไปเรือนอกเรือนอก
แล้วร้านถั่วงอกล่ะ ฮะ ร้านถั่วงอกที่เจแมบ้าอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันพี่สาว
อ๋อ
จริงๆอ่ะจะบอกว่าในตลาดก็คือโซนรอบนอกรอบอะไรมีเยอะมากทุกคนแบบเป็นโซนแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะคุมหมดเลยนะ
โอม
สี่ทิศเลยโอ้ทุกคน
มีเยอะไปเดินไปนี่
ไปเราเดินไปนี่ กี่นาทีแล้วอ่ะ
เท่าไหร่นะ สิบ
โอ้ยสิบนาทีแล้วเยอะมาก
ก็ก็ยาวก็ได้ยาวอยู่
ใช่ นะ นี่เห็นไหมล่ะแม่
ตากล้องระวังรถด้วยนะ
แต่กล้องระวังรถนะคะ ต่ำนะคะ
เราเก็บไม่ทันนะ
เก็บไม่ทันนะคะ
นี่ไงปลาปลาเผา
ปลาเผาอะไรก็มีอุ้ยคุณแม่คุณแม่อะไรคะเนี่ย
ปลาเผาคุณแม่ ปลาตุคอหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ด
อ๋อโอ้น่ากินมาก
นะคะปลาเผาเจ้าเก่านี่ ย่างสดทุกคนโอ้น่ากินมากคุณผู้ชม
อืม ย่างสดเลยทุกคน
น่าอีทมาก
แม่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะแม่
เปิดบ่ายโมงถึงสองทุ่ม
ใบ
โอ้บ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะทุกคนน่ากินมากน่าอีทมาก
อืม ปลาตัวใหญ่มากเลยตัวเท่าไหร่คะนี่ปลา
ตัวใหญ่ถ้าไซส์นี้จะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ค่ะ
ถ้าไซส์เล็กจะร้อยยี่สิบ
ไซส์เล็กร้อยยี่เออ
อ๋ออุ้ยถูกมาก ถูกมากนะคะคุณแม่ก็
เขาไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ดโอ้เห็นไหมล่ะต้องมาโดนนะคะร้านป้าตู
อืมนี่นะคะร้าน ร้านประตูอยู่ฝั่งขาขาออกพยามานะคะ
คอหมูย่าง
ค่ะเปิดตามป้ายเลยไหมคะวันจันทร์ถึงพฤหัสเลยใช่ไหมคะ
นี่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสุกร์
อ๋อ
ศุกร์เสาร์จะไปขายถนนคนเดิน
เสาร์
อ๋อ
อ๋อถมถม
อ๋อก็เป็นจันทร์หนึ่งวันพฤหัสทุกคน
เนี่ยน่ากินมากใช่ไหม
น่าอีทมากจริงๆเราหิวเหมือนกันเนาะเราเดินเราแวะแต่โซนของกินเนาะขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เราแวะแต่โซนของกินเนาะพี่สาวเราดูหิวนะ
ใช่
โอ้ ทุกคนแบบ
ระวังรถด้วยนะ
ลังรถได้เนี่ยค่ะ
เก็บไหมคะนี่ลูกชิ้นตรงนี้เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นบุรีรัมย์ใช่ไหม
ลูกชิ้นบุรีรัมย์ใช่ลูกชิ้นบุรีรัมย์คุณแม่สวัสดีค่ะ
ลูกชิ้นลูกชิ้นบุรีรัมย์ ลูกชิ้นนี่ไส้กรอกแหนมย่างลูกชิ้นบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะ อ๋อ
นี่น้ำ
ขายยังไงบ้างคะเนี่ยคุณพ่อ
รสเด็ด นี่นี่
อันนี้ขายสี่ลูกห้าบาท
ดู
สี่ลูกห้าบาทโอ้เป็นถุงแบบนี้เลยทุกคน
คุณสวัสดิ์
เจ็ดสิบบาท
อ๋อสวัสดิ์ลูกชิ้นบุรีรัมย์
อ๋อเนี่ยเอาไปเอาไปให้เอาแม่พี่ตากล้องดู
นี่
นี่เลยนะคะทุกคนสวัสดิ์ลูกชิ้นบุรีรัมย์นะใครอยากกินลูกชิ้นบุรีรัมย์นี่เลยนะ
น้ำจิ้ม เนี่ยน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มด้วย
เจ้าเด็ดเจ้าดังมาได้เลยนะทุกคนค่ะคุณ
ที่ใส่มา
ตลาดสายมานะทุกคนคุณพ่อเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณพ่อ
เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เก้าโมงถึงทุ่มเปิดทุกวันไหมคะคุณพ่อ
เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม
แล้วแต่
แล้วแต่คุณพ่อเลย
วันไหนเหนื่อยหยุดเลย
<laughs> ใครอยากมากินต้องมาดักรอคุณพ่อนะคะเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าวันไหนเหนื่อยคุณพ่อหยุดคุณพ่อไม่มานะโอ้
ไม่ได้มี เออ
ต้องมาดักรอนะคะโอ้น่าอีทมากทุกคน
ต้องมาดักรอน่าอีน่าอีลูกชิ้นนะอร่อยอร่อย
เนี่ยขอบคุณค่ะคุณพ่อ ค่ะ
ฝั่งขาออกนะคะมาเจอได้เลย
ฝั่งขาออกทุกคน
ฝั่งนี้
ไปเลยเราไปต่อไปต่อนะคะ
ฝั่งนี้
เดี๋ยวรอบฝั่งนู้นเนาะพี่เพชรแล้วเราก็เดินไปนู่นเลย
ได้ ได้
มาเรานะคะอีกฝั่งนี้ตรงนี้เนาะทุกคนอ่ะเดินตามตามหลังมาก็ได้ทุกคนพี่เดี๋ยวพี่ตากล้องจะอันตรายนะคะ มาพี่สาว อันนี้ก็เป็นโซนน้ำทุกคนคะเป็นน้ำต่างๆเนาะ
โซนน้ำปั่นนี่ไงน้ำปั่น
เออมีขนมขนมอะไรขนมโตเกียวโตอะไรนะ
โตเกียวก็มี
เยอะมาก นี่แล้วก็มาฝั่งนี้ทุกคน
นี่ของมันบ้านไงหยก
ใช่เออเรียบร้อยเลยผักทรงผักสดเนาะทุกคน
พวงอะไรก็มี
มาเรามาโซนนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นรอบนอกฝั่งขา
รอบนอกฝั่งขาเข้า
ขาเข้าเนาะ ขาเข้าก็จะมีร้านแบบอู้ร้านคือตั้งแบบ ทุกคนคือแบบว่า เหมือนเป็นเกาะ
ใช่มันเหมือน
เหมือนเป็นเกาะกลางจริงๆแล้วก็รอบทั้งสี่ทิศเนี่ยมีร้านอื่นๆนะทุกคน
อืม รถเด้อ
เต็มไปหมดเลยนะแล้วก็เฉี่ยวเราสองสาวแล้วก็นะคะตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตลาดไซยามาที่มีแบบ
รถเด้อ เชี่ย ใช่
ครบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ
มีชาวบ้านมาขายของอะไรอย่างเงี้ย่อืม
ใช ของสดเอยอาหารเอยอะไรเงี้ยของหวานเอยนะคะเสื้อผงเสื้อผ้าโทรศัพท์มือถืออะไรมีหมด
มีหมดมีครบจบ
มีครบมากนะทุกคน
ที่นี่นะคะ
ที่นี่นะคะที่ตลาดไซยามานะคะทุกคนนี่ก็โซนมือถือมือถือเนาะ
ตลาดสยามา เดี๋ยวเดินใช้เวลาสามวันในการเดินเพราะว่ากว้างมากนะคะ
ใช่ กว้างมากใช้เวลาสามวันในการเดินนะทุกคน
ใช้เวลาสามวัน ใช้เวลาสามวันกว้างมาก
ดูสิ เนี่ยรอบนอกก็จะมีแบบเป็นร้านหันออกมารอบนอกแบบนี้เลย ทุกคน
ผ้ามงผ้าไหมอะไรต่างๆนะมีครบ
อ๋อเสื้อผ้าเออ
จริงๆตรงนี้เป็นแหล่งรวมของของนรงจะรู้ดีว่าตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมในเรื่องของสินค้านะคะต่างๆที่
ใช่
ภายนอกภายในเรียกว่าเป็นการแบบว่าซื้อของตกแต่งหรือว่าของใช้ขอ่งกิน
ใช ใช
นะคะทุกอย่างเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะหรือของทำบุญเนี่ยตรงนี้ครบจบเลย
่ ใช่ ครบจบจริงๆพี่สาว
ใช่แล้วยิ่งเทศกาลนะคะรถติดมากเข้าไม่ถึงเลยเพราะว่า
โอ้
คนจะมาเยอะมากนะคะทุกๆอำเภอก็จะมารวมกันที่นี่
ใช
ที่สายมานางรองนะคะ
่ มีเสื้อผ้าดงเสื้อผ้าเด็กเนาะ
อืมสวยนะลายดอก
เออน่ารักให้คุณลูก
แต่ไม่มีลูกไงมีลูกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแล้วกำลังทำเรื่อง
เออ อืมเดี๋ยวมี
กำลังทำเรื่องเดี๋ยวมีแล้ว
เดี๋ยวมีแล้ว
เดี๋ยวมีแน่นอนทุกคนแล้วก็ทางบนของตลาดไซยามาคือเขาทำมันแบบเหมือนวงเวียนเนาะ
เออ
วนวนวนมันก็ง่ายแหละสำหรับวนวนแล้วก็จอดแล้วก็มาได้เลยทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เออ นี่นี่เราดูภาพบรรยากาศฝั่งข้างๆเลยกว่านี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้สิ
ไงเสื้อฮาวงฮาวาย
นี่เด้อพี่ อันนี้เรามาทางนี้มาพี่ตากล้องมา
มา
พี่ตากล้องคะ
มา
อยากจะบอกว่านะคะ เดินเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย
เดินเหนื่อยมากนะคะทุกคน ก็คืออย่างไรนะเรามา
มาสายมาก็เจอ
เจอหันพี่ตากล้องคะหันไปดูให้หน่อยด้านบน
เจอ เจอสป้ายเจริญสุขเรา
ไปที่ไหนก็เจอนะคะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
แม
ซื้อเยอะสว่านแถมเบอร์ซื้อสม่ำเสมอแถมใจว่าซ่าน
่ เออไปดูด้วย
แถมใจเนาะให้เลยนะให้ใจเลยนะเจริญ
ดีมาก
ดีสุดๆนะเจริญสุขของเราแปะไปทุกที่เลยทุกคน
ก็ใช่แล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยที่ใครที่อยากที่จะมาท่องเที่ยวหรือว่ามาเดินตลาดนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่นะคะตลาดสยามานางรองนะคะตลาดเก่าแก่ของอำเภอนางรองของเราคนนางรองก็จะมาช้อปปิ้งกันที่เนี่ยประจำนะคะทุกๆวันจะพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายก็จะขายดีมากๆนะคะเพราะว่าเรามีครบเลยนะคะของกินของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ของต่างๆมีครบเลยนะคะ
ค่ะ ใช่
ที่นี่ก็เปิดประมาณสิบโมงก็จะเริ่มเปิดกันแล้วนะคะสิบโมงจ่นถึงประมาณทุ่มสองทุ่มก็จะเริ่มเก็บของกันแล้วนะคะเปิดทุกๆวันเนาะเปิดทุกวันแล้วก็เทศกาลจะขายดีมากนะคะ
ใช ทุ่มสองทุ่ม ใช่ใช่ ค่ะ
โอเคเจริญสุขฮอดแล้ว อี พี นี้เราสองคนก็พาทัวร์นะคะบรรยากาศพอคร่าวๆกับตลาดสายมานะคะก็
เนาะ ค่ะ
ใครชื่นชอบนะคะฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะหรือว่าใครที่บอกว่าอุ้ยน้องเพจต้องโยกพี่อยาก พาให้พาไปตลาดตรงนี้หน่อยพาไปร้านนี้หน่อยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเนาะแต่เราสองคนก็จะมาประชุมหารือกันแล้วก็จะพาไปด่วนเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะโอเคนะคะ
ได้เลยคอมเมนต์ได้เลย ค่ะ
ลากันเลยเนาะ
ลากันก่อนนะทุกคนจ๋าเดินเหนื่อยมากแล้วเราสองคนนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อืม